สวัสดีครับผมท้าวเงาะตอนเช้า เฮ้ยตื่นปูหาแม่งเอ้ย ตื่นปู วันนี้เรามาดูเบ็กซี่ครับ ตอนเช้า วันนี้ มาวอร์มเคียงครับ พอวอร์มไปแล้ว ไม่ได้ออกงานสักทีเลยครับ ดูบรรยากาศไม่ได้ถ่ายโดนนะครับ นานสมควรนะครับ ดูครับ ร้อย แปดห้า สุดมันที่ร้อยแปดห้า ใส่เสื้อผิด ดูครับมันเยิ้มในตามตะเข็บ พอรถก็ใช้งานหนักเหมือนกันครับ พอไปดันที่ดันทาง เขาจ้างไปเบิดแหละ แต่หลังสี่หกบงก็ไม่ได้ นั่นเลยครับ ดูมันเยิ้ม หางบมาเปลี่ยนอยู่ครับ ก็ได้ท้ายอีกก็อีกหลายเดือนครับ พอเขาเงาะก็ ไม่ได้อยู่ แต่เยิ้มก็ยังแรงนะครับ เขาเงาะก็ไปเฮ็ดงาน สามสี่เดือนมันนะยังได้มาถ่ายใหม่นะครับ มีคลิปเรื่อยๆให้ให้ดูอยู่ แรงครับแรงนะครับ นี่นะครับ มันมีอย่างมากมายครับ เดิมๆไม่ได้เพิ่มเติมอย่างเลยครับ แต่ฝาเครื่องมาเยิ้มนะครับ เพราะแต่ข้างล่างมันก็สึกหรอเลยเนาะ มันก็ตามเวลาของมันนะ นี่ครับ ตั้งแต่หลังสี่หกบงฝนก็ตก โควิดก็มี ก็บ่ มีคนจ้างครับ ก็ใส่ผ่านปาดไว้ใส่ตัวปั้นไว้ครับ นี่ มันก็เหมือนรถไถจอห์นเดียร์อย่างนี้นะฟอร์ดอย่าง ที่เก็บของ สองฝั่ง นี่ก็ทางเก็บน้ำมันไฮดรอลิกเนาะครับ นี่ ปั๊มนี่ก็แพงครับ นี่ ทรงงามครับ บืนเรื่อยๆดีมาก มักใครมักมันนะเนาะครับท้าให้ดู เกิดมีคนเอ้ยยักได้ อันเว็กซี่ไป สภาพมันอีเป็นยังไงวะเดี๋ยวมาดูสภาพ ที่ท้าวเงาะพายก็คือว่ารถมัน หลายปีแล้ว คันนี้ มันเยิ้มนู่นเยิ้มนี่มันเป็นคือ คืออันบ่บ่มันบ่เป็น มันอยู่เอาไปดูสร้างเขาก็ซ่อมให้ดีนะครับ บ่มีใครอยากได้คันห้างๆหรอกเนาะครับอันนี้มันเยิ้มเยิ้มก็คือการทำงานมันหนัก ใช้มานะครับ การทำงานมันหนักเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่คันนี้ก็ แต่คันนี้ก็เอาไว้ขี่เล่นครับ เลาะป้ายนำให้นำหนาดูให้ดูนาเนาะ <laughs> นี่มาดูคันนี้จริงๆ คันนี้ก็ ใส่ตัวปั้นไว้ครับ ตัวปั้นผ่านหน้า นี่รถ ต้นกำเนิด ของเพิ่น มันเป็นของท้าวเงาะหรอกของเขาเจ้าท้าวเงาะเฮ็ดงาน ก็เลยถ่ายครับ ถ่ายให้พี่เพื่อนๆดูคนชุมนุมคนรักเว็กซี่เนาะ ดูบ้านใดก็บ่เบียร์ดิถ้าคนมักเว็กซี่นะครับ นี่ พอคันนี้มันเป็นร้อยหกห้าของจริงนะครับคันนั้นมันใส่สุด ใส่เสื้อผิด พออาจจะมันเป็นร้อยเก้าห้านะครับ นี่ครับ รถคันนี้ เห็ดบ่โดนเห็ดโดนแล้วเนี่ยบ่บ่เยิ้มครับ บ่ได้เยิ้มลงพื้นย้อยปกๆนะครับ บ่มีครับ เขาคันหันเขาเฮ็ดงานหนักครับ ดันอย่างเดียวอ่ะ สายหมดทะลุ ดูครับ สตาร์ททุกทุกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อาทิตย์หนึ่งก็สตาร์ทครั้งหนึ่งครับ นี่ครับท่อ เอาท่อคันนี้ไปใส่เอาท่อคันหุ้นมาใส่คันนี้ครับ ท่อคันนี้มันปูดพาดดีครับ นี่ ร้อยหกห้ามันเป็นสไตล์นี้ครับ สวยๆครับ สวยใครสวยมัน ก็คือยังบ่เฮ็ดสีมาให้บ่ครับ รุ่นสงครามครับ ทาได้ทาได้ตรงนี้ครับ ชุดสีบ่เฮ็ดใหม่หรอก สงครามอะครับ สายดันนะ สายมุดทะลุ ทาสีใหม่ แต่มันบ่แรงก็คือเก่าครับ เฮ็ดสีใหม่อะเนาะ รถเราจะไปดูตามสภาพที่ภายนอก เราต้องดูภายเครื่อง ช่วงล่างว่ามันดีบ่ครับ เราจะไปดูสี เอ้ย สีบ่ใหม่รถบ่ดีหรอก บางครั้งก็รถสีใหม่ แต่ภายในมันก็บ่ดีนะครับ แล้วแต่คนดูครับ แต่สไตล์นี่ก็ เดิมๆสีเดิมๆมาตั้งแต่ ตั้งแต่ออกใหม่ๆพุ่นมั้งครับ บ่ได้เฮ็ดใหม่ครับ สวยๆครับ ตายสิวๆดูครับจอดคู่กันนะ แต่แรกมีสามคัน ขายไปแล้วคันหนึ่ง แต่แรกคันหุ่นจอดอยู่ข้างในหุ่นครับ ที่เอาร้อยหกร้อยแปดห้าดึงหน้าครับ ดึงคอยหลังแล้วมันเอ้ยดึงดึงเดินหน้า แล้วมันติดผ่าน คันนู้นนะที่แบตเตอรี่มัน เสียมนะครับ ที่ดึงอยู่ผู้ข้างในคุณ ที่ท้าวเงาะท้ายให้ดูนะครับ มันมีอย่างมากมายครับคันนี้ก็ โดนใจท้าวเงาะครับนี่ ทะเบียนบ่มีค่านะครับ สองคันบ่เคยมีค่าครับต่อหกปี นี่ ดูยังในมุมได้ก็ มัน ใช้งานหนักมันก็เข้าท่าครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท้าวเงาะด้วยครับให้ท้าวเงาะมีกำลังใจ ถ่ายคลิปต่อไปครับ พอท้าวเงาะก็เฮ็ดงานไปนำเด้ถ่ายคลิปไปนำเด้ครับ ถ้าได้มีโอกาสมาพี่ก็ท้าวเงาะอีได้ท่านนำครับได้ถ่ายให้ดู นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ท้าวเงาะเลยด้วยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ไว้เป็นปีนี้ครับ จอดไว้เป็นปีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ